เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าได้เห็นฝูงช้างจำนวนมาก ทำนายว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูด เพราะในบางครั้งอาจทำให้ผิดใจกันได้ ช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพราะอาจมีโอกาสเจ็บป่วยได้แบบไม่คาดคิด ความรักคนโสดอีกไม่นานจะพบเนื้อคู่ ซึ่งเนื้อคู่ของคุณจะมาจากการแนะนำของเพื่อนสนิท ส่วนคนมีคู่ความรักในระยะนี้จะหวานชื่นมื่นไม่มีปัญหาใดๆ คนรักของคุณจะค่อนข้างเอาใจคุณเป็นพิเศษ ถือว่าเป็นความรักที่ดูราบรื่นน่าอิจฉาอย่างสุดๆ ดวงการเงินการงานช่วงนี้ให้ระมัดระวังเพราะมีเกณฑ์อาจเสียเงินโดยไม่รู้ตัวจากความใจอ่อนรวมถึงต้องระมัดระวังในการทำเอกสารสัญญาต่างๆให้รอบคอบ ระยะนี้อาจใช้เงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี ด้านการงานต้องจับตาดูเพื่อนร่วมงานให้ดี เพราะอาจโดนใส่ร้ายได้ คุณจะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ส่วนใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงนี้ถือว่าดีจะประสบความสำเร็จ เลขมงคลให้โชค 43 48 และ 49 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ